สวัสดีครับ พบกับรายการ GoodNice Channel ฟังสบายๆสไตล์ Good Night นะครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงผู้ที่ขายฝัน ผู้ที่บอกว่าเชื่อฉันแล้วจะได้พบกับความสำเร็จในชีวิตมันจริงเหรอ คนหนึ่งที่ออกมาให้ความเห็นก็คือ เจ.เค. โรว์ลิง นักเขียนนิยายแฮร์รี่ พอตเตอร์ชื่อดัง ได้วิจารณ์ไลฟ์โค้ชที่ชอบดูถูกและตีราคาคนอื่นในช่วงโควิดระบาด ว่าเทรนเนอร์สอนการใช้ชีวิตหรือที่สังคมรู้จักกันในวงกว้างว่าเป็นไลฟ์โค้ชโพสต์วิพากษ์วิจารณ์คนที่เจอวิกฤตในช่วงโควิด-19 ระบาดว่ากระจอก ขี้แพ้ ไม่มีวินัย และไม่คิดทำอะไรที่ใหม่ๆ เพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ จนสร้างความไม่พอใจให้กับผู้คนจำนวนมาก มีการอ้างคำพูดของ เจ.เค. โรว์ลิง นักเขียนชื่อดังชาวอังกฤษและผู้แต่งนิยายแฮร์รี่ พอตเตอร์ว่าไม่ได้จะว่าใครนะ แต่ถ้าคุณเป็นไลฟ์โค้ชที่เที่ยวตีตราว่าคนอื่นว่าเป็นไอ้ขี้แพ้ เพราะไม่เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือไม่สร้างแบรนด์เป็นของตัวเองในช่วงกักตัวอยู่บ้าน ขอให้หยุดเถอะ เพราะคนเราน่ะเจอความท้าทายมากมายในชีวิต ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ลึกตื้นหนาบาง บางทีแค่ผ่านสถานการณ์ไปได้ แค่นั้นก็ถือว่ามากเกินพอแล้ว อาชีพอิสระที่ทำรายได้ดี ได้รับการยอมรับจากคนที่เชื่อถือ และได้ช่วยเหลือผู้คน จึงไม่ใช่เรื่องแปลกอย่างใดที่คนจำนวนไม่น้อย อยากจะหันมาประกอบอาชีพไลฟ์โค้ชกันมากขึ้น อาชีพที่ใครๆ ก็พร้อมที่จะหมั่นไส้ได้ตลอดเวลา จะด้วยเหตุผลด้านภาพลักษณ์การ PR ยังโหมกระหน่ำบนโลกโซเชียลมีเดีย การเกิดขึ้นของโค้ชเป็นจำนวนมหาศาลจนทะลักทะล้นตลาดในปัจจุบัน หรือในกรณีที่หลายคนตั้งข้อสังเกตกันว่าไลฟ์โค้ชบางกลุ่มได้ใช้วิชาชีพต่อยอดมูลค่าทางการตลาดให้กับตัวเอง เพื่อประกอบธุรกิจส่วนตัวจัดคอร์สสัมมนาโค้ชเป็นแค่ฉากแฝงการจับคู่ทางธุรกิจ หรือเราเรียกว่า business matching โค้ชที่มีมาจากรากศัพท์โบราณ แปลว่ารถม้า ให้ท่านลองนึกถึงกระเป๋าแบรนด์เนม เพราะฉะนั้นคำว่าโค้ชจึงไม่ได้หมายถึงการสั่งสอนคนให้ทำในสิ่งต่างๆ แต่เป็นการพาคนจากจุดหนึ่งไปยังเป้าหมายปลายทางอีกจุดหนึ่ง ที่ผู้โดยสารจะเป็นผู้กำหนดเป้าหมายเอง โค้ชมีบทบาทเป็นแค่พาหนะรับใช้แค่นั้น โค้ชจะไม่มีสิทธิ์บอกหรือแนะนำให้คนอื่นทำตามความคิดของตัวโค้ชแต่อย่างใด เช่น กรณีไปปรึกษาไลฟ์โค้ชว่าเกิดความทุกข์เพราะอยากมีรายได้เพิ่ม โค้ชจะไม่แนะนำให้ไปขายของออนไลน์ หรือไปเปิดกิจการร้านน้ำแข็งใสบิงชู แต่จะใช้คำถามไกด์แนวทางคนที่มาปรึกษาว่ามีความสามารถและความถนัดด้านใด และความสามารถที่มีนั้นไปต่อยอดทำอะไรได้บ้าง ตัวเราเองก็เป็นไลฟ์โค้ชให้กับตัวเองได้ เป็นกระจกเงาสะท้อนตัวเองและวิธีการแก้ปัญหาให้ตัวเอง เพราะคนเราทุกคนมีคำตอบในใจให้ตัวเองเสมอ แต่ด้วยปัญหาที่กำลังเผชิญ จึงทำให้หลงลืมการตั้งคำถามให้กับตัวเอง รวมถึงกลไกในการปิดกั้นความรู้สึกที่มนุษย์จะพยายามไม่รื้อฟื้น ย้อนคิดเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ หรือสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะจดจำโค้ชสวมบทที่ปรึกษา มักจะข้ามสเต็ปไปนั่งแท่นผู้พิพากษา มากกว่า ซึ่งไม่ได้ทำให้เป็นการสะท้อนแนวคิดให้กับคนที่เข้ามาปรึกษา เน้นแค่ตัดสินและบอกวิธีการแก้ปัญหาที่ตัวเองเชื่อว่าถูกตามประสบการณ์ของตน บ่อยครั้งจึงพบว่าแนวทางการแก้ปัญหาของแต่ละคนย่อมได้ผลไม่เหมือนกันไลฟ์โค้ชทุกวันนี้ก็คือการเน้นไปที่เรื่องของการระดมสมองหาเป้าหมายในชีวิตอยากประสบความสำเร็จจะต้องทำอย่างไร อะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เราไม่สามารถประสบความสำเร็จในชีวิต เรื่องพวกนี้คือครึ่งเดียวของวุฒิภาวะทางอารมณ์เท่านั้น แต่สร้างรายได้มหาศาล ความต้องการของตลาดทัศนคติด้านลบของคนไทยที่มีต่อจิตแพทย์มีส่วนไม่น้อยที่ทำให้วงการไลฟ์โค้ชบูม เพราะเมื่อคนส่วนใหญ่เกิดความเครียดสะสมหรือมีปัญหาชีวิตกลับไม่กล้าพาตัวเองเข้าไปพบแพทย์หรือขอรับคำปรึกษาจากจิตแพทย์ เนื่องจากกลัวว่าคนอื่น หรือตัวเองจะมองว่าเป็นคนไม่ปกติ หรือที่เราเรียกว่าบ้า ขณะที่เลือกไปพบไลฟ์โค้ชกลับทำให้รู้สึกของการไปสันทนาสัมมนามากกว่าการไปบำบัดรักษา ยิ่งเมื่อพูดถึงรายได้และผลตอบแทนที่โค้ชจะได้รับก็คงต้องใช้คำว่ามหาศาล โค้ชแบบตัวต่อตัวจะมีค่าใช้จ่ายเริ่มต้นตั้งแต่ชั่วโมงละ 10,000 บาทขึ้นไป ขณะที่โค้ชบางรายมักจะเน้นการขายคอร์สเป็นแพ็กเกจระยะยาว ก็คือต้องซื้อแพ็กเกจ 10 ชั่วโมงขึ้นไป จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่มีส่วนในการเย้ายวนให้ผู้คนอยากหันมาประกอบอาชีพนี้กันมากขึ้น กระทั่งกลายเป็นอุตสาหกรรมที่ผสมปนเป ทั้งโค้ชที่รู้จริงมีความสามารถและโค้ชฝึกหัด หรือแม้แต่โค้ชที่มองปัจจัยเรื่องเงินเหนือสิ่งอื่นใดทำให้คนเข้าใจผิดและเหมารวมในอาชีพไลฟ์โค้ชว่าเข้าข่ายมอมเมาคน ไม่ต่างจากกลุ่มก้อนลัทธิความเชื่อ ผิดอย่างเดียวก็คือกรณีที่คนเป็นโค้ชมีเจตนาจะหลอกเงิน จริงๆ เห็นเขารวยก็หวังจะร่ำรวยเอาผลประโยชน์จากเขาลึกๆแล้ว คนที่เป็นโค้ชแต่ละคนย่อมรู้อยู่กับใจว่าจริงใจหวังจะช่วยคนหรือหวังที่ตัวเงินไลฟ์โค้ชที่เรียกร้องความสนใจเก่ง ชวนให้คนมาลุ่มหลงอะไรบางอย่างสังเกตง่ายๆ มักจะมีคำว่าความรวยมาหลอกล่อ เพราะเป็นวิธีที่เรียกคนได้เยอะในประเทศไทยตอนนี้ไม่ต่างจากอะไรจากฟองสบู่ที่ไลฟ์โค้ชรอวันระเบิด เมื่อโค้ชเกิดขึ้นเต็มไปหมดวงการไลฟ์โค้ชเติบโตเร็วเกินไป เป็นธรรมชาติสำหรับฟองสบู่ที่สุดท้ายก็จะทำลายตัวเองไลฟ์โค้ชพวกสถาปนาตัวเองขึ้นมาโดยใช้วาทกรรมสวยๆหล่อๆมาพูด ให้กำลังใจให้ความคิดในแง่บวก ทั้งๆที่ไม่ใช่แพทย์ คิดว่าตัวเองดีเลิศแล้วก็มาสอนคนอื่น หากคุณกำลังต้องการที่จะแก้ความคิด ปมปัญหาที่ติดค้างในใจ ยังอยากที่จะปลดล็อกปัญหาสุขภาพจิต สภาวะหรือโรคด้านอารมณ์และจิตใจ อยากพัฒนาการการเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง Self Esteem ความสัมพันธ์ในครอบครัว เชิงลึก ปัญหาชีวิตคู่ แนะนำว่าคุณควรปรึกษาจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาบำบัดจะได้ผลดีกว่าการไปพบไลฟ์โค้ชนะครับ โปรดกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้เราพูดคุยกับรายการได้ที่ Line CNX 100 Facebook ตรวจสอบแก้วโป่งขาม ท่านที่ชื่นชอบแก้วโป่งขามรายการได้จัดพิมพ์หนังสือแก้วโป่งขามเปลี่ยนชีวิต สามารถหาซื้อได้ที่ศูนย์หนังสือชั้นนำทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ